กับต้มข่าไก่นี่ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดความอร่อยค่ะพี่ๆเพื่อน คุณบนพรสวัสดีค่ะวันนี้มานั่งกินค่ะคุณบนพร เราจะกินให้อิ่มเลยไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวเราจะอ้อร้อต่อนะคะพี่ๆเพื่อน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน อืมพี่สีธรรมดาชอบกินขนมจีนกับน้ำปลาเปล่าๆ ชิ้นไก่ชิ้นใหญ่ มาดูดีๆมาดูดีๆอะไรอ่ะ มาดูดีๆไม่เป็น <laughs> อืมน้องสมเกียรติน้องสมเกียรติเราเจอคนกลุ่มนี้มานานมากเลย ป๊าดโทษตระกูลนก ตระกูลนกน้องพี่สวัสดีค่ะตระกูลนก นี่ขนาดพี่แอบไปนะบ้านตระกูลนกอ่ะ เห็นไหม ขนาดพี่แอบไปนะ แค่แอบนะ <laughs> แอบไปแล้วไม่เอ๊ะเม้นหรือไม่เม้นก็ไม่รู้แต่แอบไปบ่อยมาก บ้านตระกูลนก แอบไปแบบไม่ให้ แอบไปแบบไม่ให้เจ้าเจ้าของบ้านเขารู้ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆแล้วเราก็จะมากินข้าวเกรียบกันนะคะว่าข้าวเกรียบต่างจังหวัดข้าวเกรียบที่ ชาวบ้านเขาทำจะมีรสชาติเป็นยังไง พี่ศรีต้อง ต้องยกย่องคนที่ทานเก่งนะคะ พี่ศรีเป็นคนหรือเป็นคนเอวสั้นก็ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆ แอบมา มันก็เด้ง ให้กันครับใช่ไหมโอ้โห นี่ขนาดแอบไปนะแอบไปนะแอบไปบ่อย อืมพี่ศรีพี่ศรีเรียกนกขมิ้นว่า นกขมิ้นแสนรู้ว่าตระกูลนกนะคะพี่เพื่อนๆ พี่ศรีเป็นคนกินน้อยนะคะพี่เพื่อนกินน้อยอูน้ำเกือบหก ทำกับข้าวแต่กินน้อย แล้วตอนนี้เราจะเลือกกิน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พี่สีจะลองกิน ข้าวเกรียบข้าวเกรียบรสฟักทองนะคะพี่เพื่อนๆรอรับสายรอรับสายเบอร์แปลกๆด้วยนะคะอ้าวมีคนมาเชียงรายมีคนมาเชียงรายพี่ๆเพื่อนๆโอ้โห นี่เครื่องที่ไลฟ์สดเนี่ย มีคนมาเชียงรายนะคะพี่ๆเพื่อนๆ น้องนิวบอกว่านกขมิ้นสวัสดีค่ะสวัสดียาย โอ้โหมีคนมาเชียงรายแน่เลย นี่ค่ะพี่เพื่อนอันนี้เราก็จะขยับไปนะคะ นี่เราก็จะกินข้าวเกรียบนะคะพี่เพื่อนข้าวเกรียบทางเหนือแผ่นบางแบบนี้นะคะชาวบ้านทำนะคะ ชาวบ้านทำถุงละสิบบาทถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ค่ะพี่เพื่อนวันนี้นะคะพี่ศรีนะคะชวนพี่ๆเพื่อนๆมาทาน ขนมจีนนะคะขนมจีน ขนมจีนอ่าต้มข่าไก่นะคะเดี๋ยวพี่ศรียังไม่มีหน้าปกนะคะพี่เพื่อน มาทานขนมจีนต้มข่าไก่ด้วยกันนะคะบ้านพี่ศรีนะคะประเพณีไทยทางเหนือนะคะขนมจีนทานกับต้มข่าไก่ในงานบุญนะคะพี่เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานมงคลต่างๆก็จะมีต้มข่าไก่แล้วก็มีขนมจีนไว้ต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะถ้ามาทางเหนืออย่าตกใจนะคะมาทานถ้าเจอขนมจีนกับต้มข่าไก่ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะลอง